โบยานเกกิชครับเคยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งนะครับที่ถูกจับตามองอย่างมากที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลโบยานเคยถูกคาดหวังว่าจะเป็นซุปตาคนใหม่แต่เส้นทางอาชีพของเขานะครับกลับเต็มไปด้วยทั้งความสำเร็จและอุปสรรคมากมายอย่างไรก็ตามครับวันนี้เขาได้กลับสู่สโมสรที่ปลุกปั้นเข้ามาอีกหนึ่งครั้งเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ปัจจุบันครับโบยานกลับมาที่บาร์เซโลนานะครับในฐานะผู้ประสานงานด้านฟุตบอลโดยเขามีหน้าที่หลักนะครับในการดูแลและติดตามพัฒนาการของนักเตะเยาวชนที่ศูนย์ฝึกลามาเซียซึ่งเป็นแหล่งสร้างสรรค์บ่มเพาะนักเตะระดับโลกมากมายครับรวมถึงตัวเขาเองในอดีตด้วยโบยานครับเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขายังถือว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างหนุ่มนะครับอายุ สามสิบสี่ ปียังสามารถเล่นฟุตบอลได้อยู่แต่บางครั้งนะครับคนเราครับต้องมีการตัดสินใจครั้งสำคัญครับว่าจะเล่นต่อหรือจะเลิกเล่นแต่ว่าโบยานครับเลือกเส้นทางที่จะ retire เพื่อเริ่มต้นเส้นทางอาชีพใหม่ย้อนกลับไปก่อนนะครับในช่วงที่โบยานเป็นดาวรุ่งนะครับเป็นนักเตะที่เพิ่งขึ้นมาอยู่กับบาร์เซโลนาเส้นทางค้าแข้งของเขานะครับเริ่มต้นอย่างสวยงามนะครับถูกยกย่องให้เป็นลีโอเนล Messi คนใหม่หรือว่านิว Messi ครับหลังจากนะครับทำประตูไปมากกว่า เก้าร้อย ลูกนะครับในทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาและสร้างสถิตินะครับเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับบาร์ซ่าในชุดใหญ่นะครับในวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีกับอีก สิบเก้า วันณตอนนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าโบยานครับมีชื่อเสียงและความคาดหวังมหาศาลเนี่ยถาโถมเข้ามาซึ่งจากเด็กดาวรุ่งนะครับมันกลายเป็นแรงกดดันทันทีมันหนักอึ้งมากๆครับโบยานเนี่ยยอมรับเลยว่าเขาต้องต่อสู้กับปัญหาความเครียดครับและความวิตกกังวลมาโดยตลอดจนถึงขั้นเนี่ยต้องขอถอนตัวนะครับออกจากทีมชาติสเปนในชุดลุยศึกยูโร สองพันแปด นะครับซึ่งภายหลังเนี่ยโบยานเปิดเผยว่าเป็นเพราะอาการวิตกกังวลโบยานนะครับเล่าเอาไว้ว่าในฐานะนักฟุตบอลนะครับผู้คนเนี่ยมักจะเห็นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามแต่แฟนบอลเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าหลังฉากหลังม่านมันเป็นยังไงโบยานเล่าว่าเขาเองเนี่ยมีความทุกข์มากครับแต่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องผ่านไปได้และทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นจริงอยู่ครับที่โบยานเนี่ยเป็นเหมือน wonderkid นะครับขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด แต่พรสวรรค์ของเขานะครับมันกลับไปไม่สุดนะครับเพราะว่าโบยานเนี่ยไม่สามารถรักษาความเล่นได้ตามที่แฟนๆเนี่ยคาดหวังได้เลยไม่สามารถขึ้นมาครับยึดตำแหน่งตัวจริงของบาร์ซ่าได้ถูกปล่อยยืมนะครับให้กับโรม่า เอซีมิลานและอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก่อนที่เขานะครับจะเลือกโยกย้ายมาอยู่กับสโต๊กซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ ซึ่งครั้งนั้นนะครับโบยานเนี่ยยอมรับว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะว่าเขาครับยอมตัดสายสะดือนะครับของตัวเองออกจากบาร์เซโลนาหลังจากอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยมานานถึง สิบสอง ปีด้วยกันโบยานนะครับเล่าให้ฟังว่าตอนออกจากบาร์เซโลนาเนี่ยโอ้โหมันเจ็บปวดมากๆแต่เขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อโอกาสลงเล่นที่มากขึ้นที่สโต๊กซิตี้นะครับโบยานกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลอย่างรวดเร็วครับและเชื่อว่าที่นั่นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้ลงเล่นแบบเป็นตัวเองมากที่สุดอย่างไรก็ตามครับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในปี สองพันสิบห้า ทำให้การค้าแข่งของเขาเนี่ยเริ่มจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากนั้นนะครับโบยานผ่านการเล่นให้กับไมซ์อาลาเบสและไปปิดฉากอาชีพที่เจลีกญี่ปุ่นครับก่อนประกาศแขวนสตั๊ดในปี สอง พันยี่สิบสอง ถึงแม้โบยานนะครับจะเลิกเล่นไปแล้วก็ตามแต่โบยานไม่เคยทิ้งฟุตบอลไปเลยครับเขากลับมาที่บาร์เซโลนาเพื่อช่วยเหลือเหล่าดาวรุ่งครับในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันหรือว่าอุปสรรคต่างๆโบยานทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำกับนักเตะเยาวชนครับในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องนอกสนามหรือว่าในสนามโบยานครับเล่าให้ฟังว่าณตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกนะครับคิดถึงการเล่นฟุตบอลอีกต่อไปแล้วครับแต่เขารู้สึกดีกับบทบาทใหม่นะครับเขาภูมิใจครับกับสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์นะครับที่เขาเคยทำมาได้เรียนรู้นะครับจากช่วงเวลาที่มันดีและช่วงเวลาที่มันแย่ๆครับณตอนนี้เนี่ยเขาเองเนี่ยได้ตั้งตารอคอยครับกับบทบาทใหม่ที่รออยู่โบยานครับอาจจะไม่ได้เป็นนิว Messi นะครับตามที่หลายคนคาดหวังแต่เขาครับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับแข้งรุ่นใหม่โดยใช้ประสบการณ์ทั้งบทเรียนชีวิตการค้าแข้งเพื่อช่วยให้เยาวชนเนี่ยที่ลามาเซียนะครับก้าวไปสู่ในอนาคตได้อย่างมั่นคงนักเตะเยาวชนนะครับของบาร์เซโลนาเนี่ยที่จากเป็นเด็กดาวรุ่งนะครับก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่มากมายครับไม่ว่าจะเป็นลามินยามาลเปากูบาซี่มาร์คกาซาโดหรือว่าจะเป็นเฟมินโลเปสเป็นต้นนะครับนักเตะเหล่านี้เนี่ยคงจะเจอความกดดันความเครียดไม่น้อยเลยครับแต่เชื่อเถอะว่าพวกเขาครับจะก้าวผ่านไปได้เมื่อมีที่ปรึกษาชั้นดีอย่างโบยานเกียกิชอยู่ครับและนี่คือจารย์ฮายกระจายเรื่องนะครับใน อี พี นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับซึ่งโบยานเองเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ผมเชื่อว่าเด็กยุค สองพัน เด็กปี สองพันสิบ เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเคยเห็นฝีเท้าเขาเป็นอย่างดีครับเป็นนักเตะที่ผมเองเนี่ยก็ชื่นชอบมากแต่น่าเสียดายครับที่อาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในยุคของโอ้โหเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ก็เลยมองว่าเสียดายครับที่นักเตะคนนี้เนี่ยไปแบบไม่สุดแต่อย่างน้อยครับผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาจะช่วยให้ดาวรุ่งของบาร์เซโลนาเติบโตขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับส่วนวันนี้ไปแล้วนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ